ก็คือพังใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการ
พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในพื้นที่และตลอดจนผู้เกี่ยวข้องครับ ในส่วนประเด็น
สมบูรณ์จึงจะรับมอบ ค่ะ
ตรงนี้ครับ
งาน จำนวน3ส่วนครับคือ1ก็คือ ในส่วนของอ่างมหาราช2ครับ ในเรื่องของงานตรวจสอบระบบวงจรและต่อสายนี่ครับ
ฝ่าย โยธาก่อนนะครับได้นำเสนอ
ระบบการก่อสร้างต่างๆนะครับของหน่วยงานภาครัฐสร้างแล้วไม่ได้ใช้นะครับไม่คุ้มค่านะครับตรงนี้
ไม่ใช่เครื่องปรับแทน ไอ้ต่อไฟฟ้าชั่วคราวนะฮะ ตอนนี้ไฟ
ที่เราตกลงกันว่าเราจะส่งมอบเป็นส่วนๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดในส่วน
ก่อนหน้านี้เราก็ได้ออกลาดตระเวนกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดือนหนึ่งประจำละ2 ครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
พื้นที่ก็คงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นะครับ แม้ว่าจะมีการสมควร นะครับ มูลค่าความเสียหายเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปก็สุดแล้วแต่
สำคัญตอนนี้เขามองของผู้จัดการนะครับเขากำลังหลาย เคลียร์ห้องเนี่ยเทสท่อใช้ได้ไหมสุขภัณฑ์
ระบบท่อ
ต้องทำความสะอาด
ธรรมดาของโครงการนี้ปล่อยทิ้งเลยนะแม่
ใช่
แป๊บเดียว
ใช่ครับ
แป๊บเดียว
แต่สุขภัณฑ์นี่ต้องเดียวดีๆเลย
ตัว
เดี๋ยวได้หลายซ่อมไหม
มันต้องเปลี่ยนว่าลูกยางมัน ตาย
เดิมแต่มันอาจจะไม่เหมือนสุกเสากันนะ
ต้องการหัวรถไฟมาต้องปีครับ
2 3 4เดี๋ยวเอาไฟมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ห้องน้ำเมื่อกี้แกเหลืองซีน
เราผมครับตัวนี้ครับ
ต้องเอาที่ไม่ดีว่าเดี๋ยวมันได้ไหมคือมันเทศบาลก็ไม่ได้เสียหายเพราะมันได้
เสาตัดหมดเลย เสาถังขึ้นนะ
มีกล้องดูได้เนี่ย
เดี๋ยวเราเป็นระบำเลยครับ
เกิดเทศอยู่เดือนมาหน้าป้าเดี๋ยวไปแต่น้ำเลย
ใช่ครับลุงนั่นแล้วครับ
อ๋อตอนนี้คือเราฉายซ้ำรองไว้ให้อยู่ต่อไปคือถ้าเขาจริงมากใช้ตรงนั้นกระจบเลย
ใช่ครับจบเลยครับ
แต่บางเกิด มาปูเนี่ยต้องจ่ายก็อีกไฟสร้างเฟสครับทำงาน